สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนคากุระบาจิในตอนที่ 25 ครับชื่อตอนอย่างเป็นทางการตอนนี้มีชื่อตอนว่าแลกเปลี่ยนครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับเป็นการที่คุณชิบะนั้นเผชิญหน้ากับพี่ชายของฮาคุรินั่นเองครับเขาก็กำลังเห็นนะครับว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยกำลังจะใช้วิชาอาคมออกมาครับคุณชิบะก็คิดครับว่าเฮ้ยเนี่ยมาแล้วไอ้วิธีต่อสู้ของตระกูลซาซานามิที่คนเขาลือกันนะว่าสามารถสร้างแล้วก็ควบคุมแรงกระแทกได้โดยพี่ชายนั้นก็กำลังจะใช้ท่าคลื่นดับศูนย์ครับแล้วเขาก็พุ่งตัวอย่างรวดเร็วครับผมเหมือนกับมีคลื่นส่งมาด้วยเนี่ยพยายามที่จะโจมตีใส่คุณชิบะนะแต่คุณชิบะนั้นสามารถหลบได้ครับคุณชิบะบอกครับว่าเอ้ยการเคลื่อนไหวมันก็ไม่ได้คาดเดายากนี่นาแต่กลับกลายว่าไอ้เจ้านี่เนี่ยอยู่ดีก็เปลี่ยนมุมโจมตีแล้วก็กำลังจะพุ่งเข้าหาคุณชิบะอีกครั้งหนึ่งครับคุณชิบะหลบได้ครับผมแต่เรียกได้ว่าการโจมตีที่มันไปโดนด้านหลังเนี่ยพื้นที่ด้านหลังที่โดนแรงกระแทกเข้าไปนี่คือแบบพังเละเทะตุ้มเป๊ะอะไรกันพอสมควรครับพอเห็นพลังความสามารถแบบนี้ครับคุณชิบะก็มองครับว่าชายคนนี้เนี่ยน่าจะเก่งที่สุดในบรรดาคลื่นเลยก็ว่าได้ครับเท่านั้นยังไม่พอครับในบรรดาคลื่นเนี่ยมันยังมีคนที่มีฝีมือใกล้เคียงกันอีก3คนแล้วไหนจะยังมีคนพ่ออีกที่เรายังไม่รู้ว่ามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างที่เขายังไม่รู้ว่ามีวิชาอาคมอะไรบ้างและตอนนี้เนี่ยจีโร่เองถึงแม้ว่าจะมีดาบอาคมอยู่แต่ก็ถือว่าสถานการณ์ของจีโร่เนี่ยน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะเขาเริ่มเป็นห่วงจีโร่ครับเขาเลยกำลังคิดกันว่าถ้าเขาพาเจ้าหมอนี่กลับไปยังสถานที่เดิมและให้เป็นการเผชิญหน้าต่อสู้กันแบบ5 ต่อ 2 คุณชิบะจะสบายใจมากกว่านะยังดีกว่าให้จิฮิโร่นั้นต่อสู้เพียงลำพังนั่นเองนะตัดมาที่ด้านการต่อสู้ของจิฮิโร่ครับจิฮิโร่นั้นยังรับมือได้ดีอยู่ครับยังไม่ได้เพลี่ยงพล้ำให้กับศัตรูแต่อย่างใดครับซึ่งจิฮิโร่เนี่ยก็ได้ทำการฟันดาบแล้วก็ทำลายดาบของฝ่ายตรงข้ามไปด้วยครับซึ่งพอดาบถูกทำลายไปเนี่ยก็จะมีชายคนหนึ่งครับบอกว่าคุณพ่อครับขอดาบ2เล่มหน่อยสิครับในขณะเดียวกันเขาก็กำลังคิดว่าโอ้ดาบอาคมนี่ความสามารถเจ๋งเหมือนกันนะรวดเร็วใช้ได้เลยครับซึ่งพอเขาบอกขอดาบไปเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีแบบกลุ่มก้อนดำๆนะครับผมแล้วมันก็จะมีอาวุธโผล่ออกมาจากกลุ่มก้อนดำๆนั่นแหละครับโคตรเฟี้ยวนะกลายเป็นว่าเขานั้นอยู่ดีก็ได้ดาบ2เล่มขึ้นมาใช้งานกันซะอย่างนั้นครับจิโร่ก็วิเคราะห์สถานการณ์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยอาวุธมันโผล่มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับนี่ก็คงจะเป็นความสามารถของพลังคลังของหัวหน้าตระกูลนั่นแหละและตอนนี้เรื่องราวความสามารถของหัวหน้าตระกูลเนี่ยมันก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลยครับที่ตัวจิโร่ยังไม่รู้ครับและแล้วชายคนเดิมตอนนี้ขออาวุธใหม่อีกแล้วจ้าบอกว่าป๊าป๋าขออาวุธที่มันแข็งแรงกว่านี้หน่อยสิป๊าป๋าและเขาก็ได้อาวุธใหม่มาครับผมมาเผชิญหน้าต่อสู้กับจิฮิโร่อีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้เนี่ยจิฮิโร่นั้นโดนคลื่นกระแทกทำให้ตัวจิฮิโร่ชะงักครับแล้วจิฮิโร่นั้นก็กำลังอยู่ท่ามกลางวงล้อมครับกำลังจะโดนโจมตีอย่างหนักหน่วงครับแต่ทันใดนั่นเองครับอยู่ดีชิบะก็โผล่มาครับ โผล่มาพร้อมกับพี่ชายอีกคนหนึ่งครับทำให้การโจมตีของพวกคลื่นเนี่ยมันปะทะกันเองครับผมเรียกได้ว่าคุณชิบะนี่โผล่มาได้จังหวะดีมากครับไอคนที่โจมตีกันเองนี่ก็กระเด็นกันไปทั้งคู่นะส่วน2คนที่โดนคลื่นกระแทกของกันและกันครับเขาก็งงๆนะครับว่าเฮ้ยโซยะแกโผล่มาจากไหนวะเนี่ยเขาก็งงแต่ว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยอยู่ดีกลับมาบ้านได้ยังไงวะสาเจอฮาคุริแท้ๆแล้วเชียวนะเนี่ยตอนนี้ครับหัวหน้าตระกูลก็มีการครุ่นคิดถึงสถานการณ์นะครับว่าเอ๊ะอยู่ดีโซยะก็โผล่มาแถมโซยะเนี่ยบอกว่าเจอฮาคุริแล้วด้วยครับเขาเองก็เรียกว่าฉลาดพอสมควรครับเขาเชื่อมโยงเหตุการณ์กันได้ครับและเขาก็ได้ทำการเรียกฮาคุริออกมาครับผมแล้วพอเรียกฮาคุริออกมาเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยแกเองสินะฮาคุริที่เป็นคนพาคนพวกนี้มาน่ะฮาคุริเองก็งงเหมือนกันครับที่อยู่ดีตัวเขาเองเนี่ยโผล่มาอยู่ใกล้ๆกับพ่อเขาซะอย่างนั้นนะคนพ่อนี่เอาดาบจ่อคอลูกเลยครับแล้วเขาก็บอกว่าสินค้าที่ลงทะเบียนไว้ในคลังเนี่ยตัวเขานั้นจะสามารถนำออกมาได้ตามใจชอบครับตอนที่เขาเรียกคลื่นออกมาเนี่ยเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันครับและจะบอกอะไรให้นะทุกคนในตระกูลซาซานามิเคยผ่านพิธีลงทะเบียนมาตั้งแต่ยังเป็นทารกด้วยกันทั้งนั้นแหละเพื่อเป็นการปกป้องลูกๆจากศัตรูภายนอกในยามฉุกเฉินนะถ้าเป็นจอมอาคมก็น่าจะรู้ได้ไม่ยากว่าตัวเองลงทะเบียนเอาไว้แต่นั่นนะครับผมไอ้เจ้าฮาคุริเนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถในฐานะจอมอาคมอะไรสักเท่าไหร่ครับก็เลยกลายว่าไม่ได้รู้ตัวเรื่องพวกนี้เลยนะคนพ่อหันไปหาชิบะครับแล้วก็บอกว่าเฮ้ยสำหรับพวกแกแล้วเนี่ยลูกชายของฉันเนี่ยเป็นแหล่งข้อมูลที่สำคัญมากเลยใช่ไหมล่ะอยากได้ตัวคืนหรือเปล่าจิฮิโร่นี่เรียกว่างงๆนิดๆนะครับว่าไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยแม่งจับลูกชายตัวเองเป็นตัวประกันได้ด้วยวะ แต่คุณชิบะนี่ก็บลัฟกลับนะครับแล้วบอกว่าเฮ้ยเสียใจด้วยนะไอ้คนอย่างนั้นไม่มีค่าหรอกเว้ยเพราะว่าเขาเนี่ยบอกข้อมูลมาหมดแล้วและอีกอย่างนะเขาก็เป็นแค่คนแปลกหน้าสำหรับพวกฉันที่เพิ่งจะเจอกันได้ไม่นานนะอยากจะต้มยำทำแกงอะไรก็เชิญเลยมันเป็นปัญหาของคนในบ้านพวกแกไม่ใช่ละไงอยากจะเคลียร์อะไรก็เคลียร์เองเลยสิและตอนนี้ครับคุณชิบะเองก็เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามแบบมือสั่นนะผมเขาก็คิดว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคงไม่กล้าที่จะฆ่าฮาคุริจริงๆหรอกครับแหมการที่จะฆ่าลูกตัวเองเนี่ยมันคงไม่มีใครทำได้ง่ายๆนะทางด้านคนพ่อก็บอกว่าเอ้ยแกมามองว่าฉันมือสั่นเหรอแกกำลังดูถูกว่าฉันลังเลหรือยังไงวะฉันจะบอกอะไรให้นะฉันสั่นเพราะว่าฉันโกรธและฉันก็เศร้ามากๆด้วยเว้ยคนที่เกิดในตระกูลซาซานามิแต่ดันใช้อาคมไม่ได้คนไร้ประโยชน์ที่ทำได้แค่สร้างปัญหาไปวันๆอย่างไอ้เจ้านี่เนี่ยไม่มีค่าให้มีชีวิตอยู่หรอกแต่จะให้ลงมือกับลูกตัวเองเนี่ยฉันก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะตอนแรกฉันก็เลยทำเป็นแค่ขับมันออกไปแค่นั้นแหละแต่มันกลับไม่เห็นค่าความเมตตาของฉันเลยแถมยังมาสร้างปัญหาให้ฉันอีกและตอนนี้ฉันจะใช้มันเป็นตัวประกันแต่มันก็ยังไม่มีค่าที่จะเป็นตัวประกันอีกมันคงช่วยไม่ได้แล้วล่ะฉันคงจะต้องฆ่ามันซะแล้วล่ะจิโร่ก็เลยรีบห้ามไว้ก่อนครับจิโร่บอกครับว่าสำหรับตัวเขาเนี่ยฮาคุรินั้นเป็นคนที่มีค่ามากครับแล้วก็มีการย้อนสั้นๆนะครับคือฮาคุริเนี่ยเคยบอกว่าจิโร่นั้นเป็นคนที่เหมาะกับดาบอาคมมากที่สุดครับจิโร่บอกกับคุณชิบะนะครับว่าฮาคุรินั้นช่วยจิฮิโร่เอาไว้ครับทางด้านคนพ่อก็เลยบอกว่าอ๋ ถ้าเกิดว่าจะเอาชีวิตลูกชายฉันไปเนี่ยขอดูหน่อยละกันนะว่าพวกนายเนี่ยมีอะไรที่มันสมน้ำสมเนื้อในการแลกเปลี่ยนครั้งนี้บ้างนะและภาพก็ตัดมาครับผมเราก็จะเห็นว่าทั้งคุณชิบะฮาคุริแล้วก็จิโร่นั้นกลับมาถึงที่พักกันแล้วนั่นเองครับตอนนี้ฮาคุริก็เรียกว่ามีท่าทีเศร้าเสียใจร้องห่มร้องไห้แล้วก็กล่าวขอโทษออกมาครับและภาพก็ตัดมาที่ด้านแดนเทวาครับผู้นำคนหนึ่งได้รับรายงานครับโดยเขาได้รับรายงานว่ามีสินค้าใหม่เพิ่มเข้ามาในงานประมูลลาคุสะอิจินั่นเองครับซึ่งสินค้าใหม่ที่ว่านั่นก็คือดาบอาคมเล่มที่ 7 ผลงานชิ้นสุดท้ายของโลคุยละคุนิชิเกะเอนเทนจะถูกนำมาประมูลด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าระดับผู้นำของแดนเทวานี่มีสตันเลยนะ ตัดไปที่ด้านพ่อของฮาคุริสั้นๆอีกแว็บหนึ่งด้วยครับพ่อก็บอกว่าในที่สุดนะไอ้เจ้าฮาคุริเนี่ยมันก็ทำตัวมีประโยชน์กับเขาสักทีหนึ่งนะและตอนนี้นะงานประมูลลาคุสะอิจิเนี่ยมันก็คงจะกลายเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยล่ะภาพตัดมาที่ด้านกลุ่มของจิฮิโร่ครับตอนนี้ฮาคุริก็ยังขอโทษขอโพยใหญ่เลยครับว่าโอ้ยของสำคัญของจิฮิโร่เนี่ยกลายเป็นว่าฉันต้องมากลายเป็นภาระแล้วก็กลายเป็นตัวถ่วงให้กับจิฮิโร่ไปซะแล้วนะแต่จิฮิโร่เองก็ไม่คิดที่จะโทษใครหรอกครับเขาบอกครับว่ามันเป็นความผิดของเขาเองครับที่อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเนี่ยและเขาก็ยังเลือกที่จะต่อสู้ต่ออีกนะแล้วตอนนี้จิฮิโร่ก็บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องดีเสียด้วยซ้ำไปครับเพราะทุกอย่างนั้นกำลังเป็นไปได้ด้วยดีครับคุณชิบะก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแผนของจิฮิโร่อย่างนั้นเหรอการให้เอนเทนไปอยู่ในมือศัตรูเนี่ยนะเป็นแผนอย่างนั้นเหรอตัวจิฮิโร่ก็บอกว่าใช่แล้วครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าดาบเอนเทนเนี่ยมันมีปฏิกิริยาบางอย่างครับเหมือนกับมีหยดน้ำออกมาจากดาบอะไรแบบนี้นะจิฮิโร่ก็บอกครับว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เจอปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะแล้วก็เป็นการจบเรื่องราวในตอนที่ 25 แต่เพียงเท่านี้ครับก็เดี๋ยวต้องไปดูต่อไปนะครับว่าไอ้แผนของจิโร่ที่ปล่อยให้ดาบอาคมไปอยู่ในมือศัตรูเนี่ย มันคือแผนอะไรยังไงกันแน่ครับผมต้องการที่จะทำอะไรยังไงกันแน่นะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละ199 บาทซื้อ3ถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ